จึงถือโอกาส นี้ เป็นช่วงเวลาอันสำคัญในการเฉลิมฉลองความสำเร็จที่ผ่านมา และขอขอบคุณหน่วยงานภาครัฐและองค์กรเอกชน ที่การดำเนินการตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี เราจะร่วมพัฒนาเศรษฐกิจ ของจังหวัดให้ก้าวไปสู่ความมั่นคงยั่งยืนในอนาคตต่อไปครับ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับท่านสลันวังสัตมงคลด้วยครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญชมนะครับ การแสดงนะครับ ซึ่งชื่อว่าผืนไทยนะครับ ในงานฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีหอการค้าจังหวัดนราธิวาสนะครับ เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ที่สื่อถึงความปรารถนาดี และคำอวยพรต่อองค์กร ที่เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ และความเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดนราธิวาสครับ ขอเรียนเชิญชมครับ
นายอนุอนิรุทธบัวอ่อนนายอำเภอสุไหงโกลก นางสุชาดาพันนรา นายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลกตำรวจโทนิติสุขสันต์ รองผู้กำกับ สถานี ตำรวจภูธรสุไหงโกลกนางสาวอาชรา โพธิพันธ์ ในในด่านศุลกากร กรรมการและสมาชิกหอการค้าและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพกิติหวังธรรมั่งประธานหอการค้าจังหวัดกรรมการเงิน และเศรษฐกิจ ทั้งยังเป็นตัวแทนที่มีบทบาทในการเจรจาต่อรอง ทำความตกลงทางการค้าอันเป็นที่อันเป็นการรักษาประโยชน์ ทางการค้าร่วมกันของจังหวัดมีหน้าที่ส่งเสริมในภาควิชาการเกี่ยวกับการค้าให้กับพ่อค้าในจังหวัด และมีบทบาทในการกระตุ้น ความเจริญก้าวหน้าของท้องถิ่นและจังหวัด ตลอดจน อำนวยประโยชน์ให้แก่สมาชิกหอการค้าจังหวัดจะยึดหลักบริหารต่อเนื่องของกิจการต่างๆ ที่กำลังดำเนินการอยู่นาคุณพระศรีรัตนตรัยและองค์เจ้าแม่โตโมะได้โปรดอำนวยพร ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญตลอดไป วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานเลี้ยงฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี หอการค้าจังหวัดนราธิวาสขอขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาสครับ
ซึ่งหอการค้าเนี่ยจะเป็นกรรมการ ก็เรียกตัวจากพี่น้องประชาชนทั้งอำเภอ นะครับ ทุกปีเราจัดงานสองเมษายนรวมใจน้อมเกล้า นะครับโดยหอการค้าเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตี ในการหารายได้เพื่อสมทบทุน ถวายนะครับ แต่สมเด็จพระเทพนะครับ เรื่องในโอกาส ครบรอบวันพระราชสมภพเป็นกิจกรรมที่เป็นประจำทุกปีอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับรวมทั้งในเรื่องของการช่วยอำเภอในการ หาคนมาบริจาคโดยที่ องค์กรหอการค้านะครับได้ เลือกเป็น องค์กรที่เป็นที่พึ่งพาของ ทางพี่น้องสุไหงโกลกและ ทั้งจังหวัดนราธิวาส
ขอรักจริง รักเพียงเธอ
ครับคุณครับ
มือให้ท่านนายอำเภอด้วยนะครับท่านนายอำเภอครับจับรางวัลผู้โชคดีครับรางวัลแรกในค่ำคืนนี้ครับ อ่าจับยังไงก็ได้ครับให้ได้ผม
และโปรดอย่าถาม ว่า ฉันเคยรัก รู้ไว้อย่างเดียวเดียวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน
ฉัน
ตอบไม่ได้
ตอบ ว่าฉันจะรัก
ว่าฉันจะรักชั่วกาล ยาวไปถึง
ยินดีครับเพราะมากเลยครับ ร้องเพลงผมผมไม่ร้องนะ ก็ไม่กล้านั่ง ขอบคุณครับ
เลยครับ ว่า
I always in the morning To call me, radio remind me of my home far away. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Man, country road, take me home to the place. ในในคำพูดนะครับ เอาได้ครับ I didn't think of being back home, but you really cheated not you. She was sad to just to pay. Follow me along to live out every day. The time you know I understand. Sing the song along. Stand I just stay. Down beneath the baby. Stand I just stay. Stand I just simple. เมืองหลวงเขาเห็นมากมายพิสูจน์ลงเข้าไปมันใจก็เป็นภูมิแพ้ เพลงดินที่กูเธอเธอเธอใจนั้นฉันสุดใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ ของเราจะคงอยู่แสนนาน ฉันที่หาจะคอยอยู่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ เธอยิ้มที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพบเธอรักใจหัวใจพี่เองก็แพ้ เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพี่จริงน้องก็คงรักได้ น้องไม่ได้มาหลอกน้องก็จริงใจจะรัก
ไม่ได้มา สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ เสียงน้องนาหลือลั่น ดังจดจำไปทั่วกรุงก็เข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพจะนาถึง เจ้าที่พึ่งสู่ความสนใจ ถึงเจ้าทุกวันคอยจดจำแรงร่มไทย เจ้าเพียวลอย ลอยไป เสมอ คอยก็ยังเพียงเธอ ที่เคยกันมา
ยังรัก เธอ ตราบนาน เอาถึงใจ
ประกาศได้เลยครับ
ครับ
ครับ
ครับหมายเลขผู้โชคดีสำหรับคืนนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์เก้าสามครับ
ล้อมของล้อม ฝากมาครับได้ครับ มอบครับมอบ มางานทีไรได้แฟนกลับบ้านทุกทีเลยนะครับได้แฟนกลับบ้านทุกวันเลย
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่ง ด้วยสิ ให้ตั้งหลายคนละเสียบหล่นเสียบหล่นกันห้าหก ทำสนองมากดี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บแล้วหมุกหมักหมุกหมักเข้าจับเข้าทีเสียดายจังเธอเสียดายจัง ขอบคุณค่ะ
เอาขึ้นรถใครกลับบ้านดี อ่ะ เดี๋ยวครับหยิบละเอียดละเอียดหน่อยนะครับล้วงลึกๆครับล้วงลึกๆอ่าล้วงลึกๆอ่า จะไปไหนครับจะอยู่โกลกหรือจะไปนาราหรือจะเข้ามาเล มาเลกลับหมดแล้วใช่ไหมครับถือว่าสละสิทธิ์นะครับ โอ้โห เลขที่ออก ขอเมขอดนตรีหน่อยครับ
เลขข้างหน้าศูนย์
เลขข้างหน้าศูนย์ แน่ เหมือนจะไป
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตัวที่สองศูนย์
ศูนย์ครับเอาแล้วศูนย์ศูนย์ศูนย์
ตัวสุดท้าย เก้า
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ไปก่อนใครศูนย์ศูนย์และเก้าลุกขึ้นหน่อยเออ ศูนย์ศูนย์โอ้ยใช่ใช่ใช่เข้าข่ายโอโอเค คราวนี้ หน่วยที่สองนะครับที่จะออกเอาละสี่ผู้โชคดีมีโอกาสเอาเร็วเร็วเร็วเอาเลยครับมือเองแล้วเดี๋ยวเราจะยินดีกับคนที่ได้รางวัลนะเราจะไม่ตกเขานะเราจะยินดีกับเขานะครับ อ่าเราจะยินดีพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดมีโอกาสศูนย์
สองเก้า
ไม่ไหวจริงเอาแล้วแล้วเอาเลย โอ้ได้ไวซีแล้วนะ แม่
ของ
ไม่ไป
ไลออน สมาคม ทีมทั้งสี่ครับก็ขอขอบคุณที่ได้มาร่วมสนุก งานครบรอบของค้าสี่สิบปีในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ยินดีนะผิดพลาดประการใดนะ
พี่เปียกครับเราขออนุญาตก่อน
อะไรนะ จะอะไรนะ
จะกลับแล้ว
จะกลับแล้วเหรอนั่งกันแป๊บนึงนะ
ไม่ไม่ได้ นะ น่ารัก
ไม่ไม่เป็นไร
น่ารักที่สุด ประ
ใกล้ก็
ประธานของประธานหอการค้าอีกทีนึง
พี่อยู่พูดอย่างนี้ไม่ได้ยินกันผมตายเลยเนี่ย
ครับขออนุญาตก่อน
เมียคือดวงใจหญิงอื่นทั่วไป
ก่อน น่ารักมาก
ต้องในชีวิต
บรรยากาศมา สบาย
ฉันไม่เจ้าชู้ไม่
ผู้ชายตรงกลาง
บ๊ายบายกลับแล้วครับกลับแล้วโอเค ครับกดมีพลังครับมีพลังเยอะเลยครับโอเคครับ
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส